คู่ชิงคู่แชมป์ในช่วงของ Stop Loss ช่วงนี้ค่ะ มาเจาะตลาดหุ้นกันนะคะ ไปที่ตลาดฟิวเจอร์กันก่อนนะคะ พูดคุยกับคุณนิพนธ์ สุวรรณประสิทธิ์จากบริษัทหลักทรัพย์ไอร่าสำหรับการลงทุนตลาด TFEX ในช่วงภาคเช้าวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ คุณนิพนธ์คะ TFEX เช้านี้ค่ะ ควรต้องกำหนดกลยุทธ์ยังไงบ้างคะ เมื่อวานนี้ตลาดหุ้นเปิดตลาดมาลงไปแรง แล้วก็ดีดขึ้นมาช่วงท้ายตลาดนะคะ เช้านี้ก็ยังคงเปิดในแดนสีแดงค่ะ
ครับ TFEX ยังเป็นขาลงอยู่นะครับ
ค่ะ
ยังเป็นเน้นทางด้าน short นะครับ
ค่ะ
เป็นเด้ง short นะครับ stop loss นะครับก็ อยู่ใกล้สุด stop loss นะครับ
ค่ะ
ก็เป็น เก้าหนึ่ง เก้าหนึ่งหกจุดหนึ่ง นะฮะ
ค่ะ
เก้าสองสามจุดสี่ นะครับแล้วก็เก้าสามเจ็ด stop loss ใกล้สุดก็อยู่ที่นะครับ เก้า ประมาณเก้าหนึ่งหกนะฮะ
ค่ะ
เป็น short อยู่ฮะยังเน้น short อยู่นะครับ
ยังเป็น short อยู่นะคะสำหรับสำหรับ
ยังเป็นเป็นถือ short อยู่นะฮะแต่ก็ต้อง short ด้วยปริมาณที่น้อยนะฮะเพราะว่า อ่า อยู่ในเขต oversold เป็นครั้งที่สองแล้วนะครับคงจะมีการ
ค่ะ
oversold อีกสักครั้งนะฮะเพราะฉะนั้นแถวนี้ไม่ใช่บริเวณที่เป็น short เพื่อหวังหวังรวยนะคือโดย volume เยอะๆนะครับ
ค่ะ
คงเป็นลักษณะของการการ short ด้วยปริมาณที่น้อยแล้วนะครับ
ค่ะ short ด้วยปริมาณที่น้อยแล้วนะคะ
ยังเป็นลงอยู่นะฮะ
ค่ะ
ครับ
ยังลงอยู่นะคะ
ลงอยู่ครับ
ค่ะ แนวโน้มของการ
ลงอยู่นี่ต้องถือ short นะครับจะเล่น TFEX ต้องเล่นตามแนวโน้มนะฮะ
ค่ะ แนวโน้มของการลง
แต่ต้องควบคุมต้องควบคุมปริมาณการเทรดนะฮะ
ยังไงคะ
ก็คือต้อง short น้อยลงนะฮะ
ค่ะ ตอนนี้ยังเป็นเทรนด์ของการอยู่ในช่วงขาลง
ยังลงอยู่ครับเซ็ตยังหาแนวหาจุด bottom ไม่เจอนะฮะ
ค่ะ
จะจะต้องหาจุด bottom ไปอีกประมาณถึงสิ้นเดือนนะฮะ
ค่ะ
ถึงเดือนกันยาจะหา bottom เจอนะครับก็เรื่องเราต้องไปดูว่าเป็น bottom ชั่วคราวหรือ bottom ถาวรนะฮะ
ค่ะ
ถ้าถ้าเซ็ตเจอ bottom ถาวรเมื่อไหร่ถึงจะเป็นกลับมาเป็น long นะฮะ
สำหรับกลยุทธ์ในการ
ตอนนี้ยังเป็น short อยู่นะครับ
ยังเป็น short อยู่ กลยุทธ์ในการปิดสำหรับขา short นะคะทั้งการ trading แล้วก็
การกลยุทธ์ก็คือ ก็คือเด้ง short แล้วก็ดู stop loss นะฮะ
ค่ะ ที่ไหนคะ stop loss
คือใครจะ short แถวๆนี้ stop loss อยู่ที่ เก้าหนึ่ง เก้าหนึ่งห้าจุดเก้า นะครับ
ค่ะ
stop loss ก็ต้องดูตอน สิบเอ็ดโมงเที่ยงครึ่งนะฮะบ่ายสามแล้วก็ตอนปิดตลาดตอนเย็นนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ระหว่างวันถ้ามันวิ่งขึ้นไปถึงเนี่ยก็ยังไม่ใช่ stop loss นะฮะ
ค่ะ
ต้องดูดูตามเวลาเลยนะฮะ
ค่ะ สุดท้ายค่ะ ย้ำกลยุทธ์ TFEX ทิ้งท้ายสำหรับสัปดาห์นี้ค่ะ
อ่าก็เป็น short นะฮะ
ค่ะ
กลยุทธ์เป็นเด้ง short นะเมื่อเช้าเปิดมา short นะฮะ
ค่ะ
เราดู stop loss ไว้นะครับแค่นั้นเองนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะคุณนิพนธ์สุวรรณประสิทธิ์นะคะ
ครับสวัสดีครับ
จากบริษัทหลักทรัพย์ไอร่าค่ะ สำหรับกลยุทธ์การลงทุนในตลาดฟิวเจอร์ ในช่วงภาคเช้าวันนี้ยังคงเป็นแนวโน้มของการถือฝั่งขา short อยู่นะคะ เพราะว่าเซ็ตยังคงมองหา bottom ไม่เจอค่ะ มาที่ตลาดหุ้นกันบ้างนะคะ จะไปยังไงดีสำหรับ SET Index ไทยนะคะ แนวโน้มเมื่อวานหลุด หนึ่งพันสี่ร้อย ลงมาปิดที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่ จุดขึ้นมาปิดเหนือ หนึ่งพันสี่ร้อย ได้นะคะ วันนี้ก็ปริ่มๆอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย ค่ะ จะหลุดไม่หลุดยังไงจะต้องลงทุนยังไงดีช่วงนี้พูดคุยสดๆในรายการกับเรานะคะพี่เปียกณัฐวัฒน์อ้นรัตน์จากบริษัทหลักทรัพย์ ซี ไอ เอ็ม บี ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับหมวยครับ
ค่ะพี่เปียกคะดูตลาดหุ้นนะคะตอนนี้อยู่ที่ประมาณ
ครับ ครับ
หนึ่งพันสี่ร้อย
ครับ
นะคะ
ก็เป็นแนวรับสำคัญ
ค่ะ
พันสามร้อยแปดสิบถึงพันสี่ร้อยนี่เป็นโซนแนวรับสำคัญนะครับ
ค่ะ
วันนี้ก็เตรียมเรื่องเพราะว่าหลังๆเนี่ยประเด็นมันไปเกิดต่างประเทศ
ค่ะ
ดอกเบี้ยอเมริกาจะขึ้น
ค่ะ
เมื่อวานจีนก็วันก่อนจีนก็ปรับค่าเงินนะครับลอยไม่เรียกว่าลอยนะฮะทำให้อ่อนขึ้น
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าในวงการเขาก็มองว่าน่าจะอ่อนได้อีกสักหน่อยหนึ่ง
ค่ะ
นะครับก็ต้องรออีกสักระยะนึงครับ
จะมีผลต่อตลาดหุ้นบ้านเรายังไงบ้างคะเห็นลงมาแดงขานรับกับตลาดหุ้นต่างประเทศด้วยนะคะ
ของเราตอนนี้เนื่องจากว่าสภาวะอยู่ในว่าอ่อนไหวมากนะครับคือคนส่วนใหญ่ก็จะกังวล
ค่ะ
นั้นเวลาเกิดข่าวร้ายก็จะเลือกที่จะขายแล้วก็ถือเงินสดนะครับมากกว่าตอนนี้สภาพเป็นอย่างนั้น
ค่ะ มากกว่า สภาพถือเงินสดเยอะๆกว่า
คราวนี้สภาพเราที่เราคุยกับลูกค้าอยู่ว่าถ้าลูกค้าเราเล่นแบบเก็งกำไรเราก็ให้ให้ให้พักไว้ก่อน
ค่ะ
ก็เหลือแต่คนที่เล่นรอบเก็บยาวๆถึงจะอยู่ในตลาดนี้ได้นั้นทุกครั้งของการที่มันตกแรงๆลบยี่สิบจุดอะไรเงี้ยก็เป็นจังหวะซื้อนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สุดสมมติว่าซื้อหมดแล้วซื้อจนแบบไม่มีแล้วไม่มีตังค์แล้วก็ก็ปิดหน้าจอไปเลยครับเจอกันปีหน้าเลยเพราะว่าเรา
ไม่มีตังค์แล้ว ค่ะ เจอกันปีหน้าเลยเหรอคะ
เพราะว่าเราซื้อเราซื้อเพื่อระยะสามเดือนหกเดือน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นไปดูไปปลายปีเลยก็ได้
ดูไปปลายปีเลยแบบนั้นนะคะถือ
ถ้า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 เต็มแล้วนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าไม่เต็มแล้วเนี่ยยังซื้อได้อีกสักสองสามไม้เนี่ยทุกครั้งที่มีลบยี่สิบจุดนะครับ
ค่ะ
ซื้อได้เลยครับ
ค่ะอ่าเพราะฉะนั้นมาดูกันหน่อยนะคะวันนี้พี่เปียกเตรียมภาพแนวโน้มของเซตกับปัจจัยต่างๆให้เราดูยังไงกันบ้างนะคะ
ใช่ครับใช่ครับอันนี้เราเราเดี๋ยวให้ดูกราฟนะครับคือตอนนี้เราอยู่ใน
ค่ะ
position ที่เรากลัวว่ามันกำลังจะเกิดสงครามครั้งใหญ่ๆไหมสงครามค่าเงินไหม
ค่ะ
ระหว่างอเมริกากับจีน อะไรเงี้ยนะครับเราก็เวลาเราตามเนี่ยเราตามที่ค่าเงินอัตราแลกเปลี่ยนเลยนะครับ เราเอาตัวเราเป็นหลักเพราะว่าเราต้องไปค้าขายกับทั้งจีนทั้งอเมริกาทั้งยุโรปนะครับทั้งญี่ปุ่น ที่ที่ อเมริกาเนี่ยค่าเงินเรายังอ่อนอยู่นะครับดูตามรูปนะครับ
ค่ะ
อ่อนอยู่ก็หมายความว่าเรามีโอกาสส่งออกได้มากขึ้นนะครับส่วนว่าจะมากไม่มากเดี๋ยวแล้วแต่ฝีมือของผู้ค้าขาย
ค่ะ
ยุโรปก็อ่อนค่านะครับ นี่ในรอบประมาณสัก ปีนึงที่ผ่านมานะครับ เยนก็อ่อนค่านะครับ
ค่ะ
สิงคโปร์ซึ่งเป็นเพื่อนบ้านเราเนี่ยก็เราก็อ่อนค่านิดหน่อยก็ไม่ได้หนักมากนักนะครับก็แปลว่าเราเองเราก็สูสีกับกับเพื่อนบ้านในเอเชียด้วยกันในในอาเซียนด้วยกันนะครับเพราะนั้นดูแล้วเหมือนว่า
ค่ะ
quarter สาม quarter สี่ที่เป็น high season ของส่งออกน่าจะดี
ค่ะ
คือผมจะมองในแง่บวกนะครับไอ้ที่แง่ลบหาฟังได้ทั่วไปอยู่แล้วครับตอนนี้ ดัชนีต่างประเทศเนี่ยถามว่ามีผลไหมเวลาจีนปรับค่าเงินหยวนของเขาเนี่ยก็บอกว่าจริงๆดาวโจนส์ก็เป็นแนวโน้มไม่ได้ไปไหนมาตั้งแต่ต้นปีแล้ว
ค่ะ
ถึงเวลานี้ก็มันก็แค่อยู่ด้านล่างของเส้นห้าสิบวันซึ่งอาจจะอ่อนแอกว่าปกตินิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับ ส่วนเยอรมันเนี่ยก็อยู่ในช่วงพักฐานก็อยู่ใต้เส้นห้าสิบวันก็ถือว่าอ่อนแอ
ค่ะ
ก็ถือว่าอ่อนแอ แล้วก็ที่ญี่ปุ่นเนี่ยค่อนข้างแข็งแรงนะครับ แล้วก็ที่จีนเองเนี่ยหลังจากที่เขา ลดค่าไอ้เงินหยวนแล้วเนี่ยเขาดัชนีเขาก็ยังข้ามเส้นห้าสิบไม่ได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแปลว่าแนวโน้มตลาดหุ้นทั่วโลกอยู่ในลักษณะที่ อ่อนไหวนะครับไม่ไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เหมือนเราเนี่ยนะครับ
ค่ะ
จาการ์ตายิ่งหนักกว่าเราอีกนะครับจาการ์ตาหนักกว่าเราอีกของเราเนี่ย
อืม
จะเห็นได้ว่ามันอยู่ทดสอบแนวรับสำคัญอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ
ค่ะ
ถึง หนึ่งพันสี่ร้อย ย่านนี้นะครับเป็นแนวรับสำคัญนะครับ
ค่ะ
อันนี้ถ้าตรงนี้มีสัญญาณการกลับตัว ก็จะทำให้ตลาดหุ้นต่างประเทศตลาดหุ้นเราเนี่ยกลับขึ้นมาไม่ทำนิวโลได้
ค่ะ
กำลังผมกำลังเฝ้าให้อยู่นะครับแต่ตอนนี้ต้องบอกว่ายังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
เอาเป็นว่าตอนนี้ให้ระวังแล้วกันเผื่อมีการกลับตัวในย่านนี้
ค่ะ
นะครับในย่านนี้ส่วน SET Week เนี่ยก็ระบุได้เลยว่าอย่างน้อยจากนี้ไปจนถึงปลายปีเนี่ย เต็มที่เราก็ขึ้นได้แค่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ
ค่ะ
คือไอ้เส้นสีแดงที่ตีขอบไว้นะครับ คือ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ คือเต็มที่เลยนะครับ
ค่ะ
ส่วนหุ้นที่เป็นชุดใหญ่ๆอย่างเช่นหุ้นชุด A เนี่ยคือ Advance เนี่ยแนวรับผมอยู่ที่สองสามศูนย์
สองร้อยสามสิบบาทนะคะ
ครับเมื่อวานลงมาที่สองสามหนึ่งก็บวกบวกลบที่หน่อยให้แล้วก่อนแล้วกันนะครับ
ค่ะ
ส่วนปูนใหญ่ อยู่ที่ห้าศูนย์หก ก็เมื่อวานมาที่ห้าศูนย์แปด
ค่ะ
ก็ปรับหน่อยแปลว่าหุ้นใหญ่ๆเนี่ยถ้าจะเก็บเล่นได้แค่สองตัว
เล่นได้แค่สองตัวก็คือตัวปูนใหญ่กับตัวของ Advance
ใช่ครับใช่ครับ
นะคะโดยรอรับที่แนวรับที่ให้เมื่อสักครู่
ใช่ครับ
ถ้าลงมาไม่ถึงแนวรับล่ะคะ
เอ่อก็ปรับหน่อยเช่นเช่นแนวรับอยู่ห้าศูนย์หกเนี่ยมันลงมาห้าศูนย์แปดก็ขยับหน่อยแล้วกัน
ค่ะ ตั้งแปดบาทเลยนะคะ
ห้าศูนย์หกกับห้าศูนย์แปดสองบาทสองบาทช่องเดียวช่องเดียว
อ๋อถ้าหกสองบาทนะคะ หาช่องเดียวอ่ะก็ไม่เป็นไรหยวนหยวนนะคะ
ช่องเดียวช่องเดียว ใช่แอดวานซ์ก็สองสามศูนย์เมื่อวานลงมาสองสามหนึ่งก็ก็บาทหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ บาทหนึ่งนะคะก็รับได้ค่ะ
บาทหนึ่งปรับหน่อย ปรับหน่อยนะครับ
แล้วยังไงคะ ถือสองตัวนี้ถือยังไงคะพี่เปียก
เอ่อถือในระยะที่เรามองว่าน่าจะถือไปได้ขายประมาณสักปลายปีตอนนี้เราไม่ได้ให้เล่นเก็งกำไร
ค่ะ ไม่เก็งกำไรนะคะภาวะตลาดแบบนี้เก็งไปก็มีแต่ขาดทุนนะคะ
เราไม่ต้องเล่นเก็งกำไร คือมันไม่ได้เงินอะแล้วมันเสี่ยงสูง
ไม่ได้เงิน ค่ะ อ่ะ
เสี่ยงสูงมันมาจากต่างประเทศพี่หมวยบางทีเปิดมาเรา
ค่ะ
โดนลบยี่สิบเราก็ไม่ไหวอะนะครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นก็ถือแล้วก็ถือไปยาวสักสองสามเดือน
อาจจะต้องถึงปลายปีหรือต้นปีหน้า
ปลายปี ต้นปีหน้านะคะสองตัวนี้นะคะสำหรับ
ครับ สองตัวนี้ สำหรับตัวใหญ่
ตัวใหญ่ ชุด A
ครับตัวกลางเนี่ย
ค่ะ
ตัวที่ยังแข็งแรงไม่ไม่สะเทือนเลยเวลาลบยี่สิบจุดสามสิบจุดอะไรเงี้ยไม่สนใจเลยก็คือบำรุงราษฎร์นะครับ
ค่ะ บำรุงราษฎร์นี่ขาขึ้นตลอด จะทำนิวไฮตลอดนะคะ
ครับแนวรับอยู่สองศูนย์หนึ่ง สองศูนย์สองแล้วครับตอนนี้
ค่ะ
แล้วก็เอ่อ บี แอลเอ
บีแอลเอ อ่า ประกัน
บัวบัวหลวงประกันภัยเท่านั้น
ค่ะ
บี แอล เอ แนวรับอยู่ตรงห้าสิบบาทเนี่ยครับเมื่อวานก็ลงมาทดสอบนะครับ
ค่ะ
ซี พี โอ นี่ขึ้นมาเหมือนกันนะครับ
ค่ะ เอ๊ะ สามตัวที่ว่านี้คือคือ
สามารถเล่นได้ครับ
เล่นได้โดยวิธีการ
อันนี้อันนี้ถ้าอยากเก็งกำไรเนี่ยให้เล่นทรงประมาณนี้
ค่ะ ค่ะ ก็คือทรงประมาณนี้ แต่ว่าจุดรับจุดขายยังไงคะ
แนวรับของ บี เอช อยู่ที่สองร้อยหนึ่ง
ค่ะ
แนวรับ บี แอล เอ อยู่ที่ห้าสิบบาท
ค่ะ
แล้วก็ ซี พี โอ อยู่ที่ สี่สิบแปด บาทถึง สี่สิบเก้าบาท
ค่ะ
อันนี้กรณีที่อยากจะเล่นเก็งกำไร คือตอนนี้เราไม่แนะนำให้เก็งกำไร
ค่ะ
แต่เพลินอยากจะเล่นเล่นเก็งกำไรนะ
แต่ ค่ะ
ให้ให้ให้ดูแค่ สามสี่ ตัวนี้
สามสี่ตัว ทีวีโอ
อีก
อีกตัวน้ำมันถั่วเหลือง
อีกตัวอีกตัวหนึ่งใช่ครับ ลงมาที่
แล้วแนวรับเท่าไหร่คะ
ยี่สิบห้า บาทเมื่อวานลงมาแปะเป๊ะเลยครับแล้วก็ดีดกลับครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วขายยังไงคะ
ขายเวลาขายนี่จะขายตรงตรงนี้ก็ได้นะครับ แถว ยี่สิบเจ็ด บาทก็ได้
ค่ะตัวอื่นๆล่ะคะ
นะครับ ตัวอื่นเนี่ยจะเป็นตัวที่ลงครับเมื่อกี้ไอ้สี่ตัวนั้นคือเฉพาะเก็งกำไรอย่างเดียว
ค่ะ สี่ตัวนั้น เฉพาะกำไรเวลาขายคือยังไงคะ คือมีกำไรปุ๊บก็ขายเลย
ครับ ตามสะดวกเลย เพราะเพราะอยู่เราเก็งกำไร
อ๋อค่ะ ค่ะ
สภาพตลาดไม่ดีกำไรสัก
นิดหน่อย
สามถึงสามเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์จะออกก็ได้ครับไม่ได้เป็นไร
ค่ะ
ส่วนหุ้นที่ส่วนใหญ่มันจะเป็นขาลงเนื่องจากตลาดมันเป็น sideway down
ค่ะ
อย่าง เอ โอ ที เมื่อวานก็ลงมาทดสอบแนวรับสำคัญที่ สองเก้าสี่ เอ้ยสองเจ็ดสี่
ค่ะ
สองเจ็ดสี่เอ่อถ้าใครที่ชอบ เอ โอ ที ก็เวลารับก็ให้รับตามแนวรับสำคัญแต่เป็นการเล่นรอบไม่ใช่การเล่นเก็งกำไร
ค่ะ อ๋อ ค่ะ แนวรับสำคัญของ เอ โอ ที ที่เท่าไหร่คะ
สองเจ็ดสี่ครับ
สองเจ็ดสี่
ครับ
ค่ะ
ทวนอีกทีนะครับ ถ้าเล่นเก็งกำไรเฉพาะไอ้สี่ตัวบนเมื่อกี้นี้
ค่ะ
นี่นี่เฉพาะคนที่สนใจหุ้นประเภทนี้แล้วอยากจะซื้อเป็นการเล่นรอบเล่นเล่นระยะยาว
ค่ะ
แล้วก็ บี ที เอส ครับ บี ที เอส ก็ซื้อได้เลยแถวๆนี้ได้เลยนะครับเก้าบาทหกสิบ
ค่ะ
เอ เอ วี ก็ดูสัญญาณนิดนึงถ้ามีแท่งเขียวก็เข้าได้เลย ที ยู เอฟ นะครับเมื่อวานมีสัญญาณแปลกมากนะครับเป็นสัญญาณการกลับตัว
ค่ะ
คนที่ติด ที ยู เอฟ อยู่เดี๋ยวรอมันถอยลงมานิดนึงเดี๋ยวมาหาจังหวะซื้อเฉลี่ยกัน
ค่ะ
นะครับ เอ เค ที บี ก็ยังคงสัญญาณการกลับตัวเป็น price pattern การเปลี่ยนรูปร่างอยู่นะครับก็รอมันสักนิดนึงครับเดี๋ยวมันคงกลับตัวได้นะครับตอนนี้ก็
ค่ะ
index ลบยี่สิบไม่สะเทือนมันเท่าไหร่ละ
อืม
นะครับไม่สะเทือนเท่าไหร่ละพวก ดี แท็ก ก็มีสัญญาณกลับตัวแล้วนะครับพวกนี้เป็นตัวที่ลงหนักๆมารอบนี้
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
อันนี้คือหมดแล้ว
หมดแล้วครับ
นะคะสำหรับเอ่อเรื่องของจีนกับเรื่องของภาคการส่งออกบ้านเรานะคะ แล้วก็หุ้นส่งออกพี่เปียกมองยังไงบ้างคะ
คือผมมองดีนะ
ค่ะ
ผมมองว่าส่งออกเราน่าจะดีแต่ว่ามันยังไม่เห็นเป็นตัวเลขเท่านั้นเอง
ค่ะ
นะครับผมคิดว่าตอนนี้เราสู้ก็ได้แล้วล่ะ
ค่ะ
ไม่เหมือนเมื่อประมาณ สามสี่ เดือนแล้วที่เงินมันแข็งมาก
ค่ะ
ตอนนี้เงินเราถือว่าอ่อนพอสมควรจะบอกว่าอ่อนน้อยก็ไม่ได้อ่อนเยอะเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับก็น่าจะสู้เขาได้แล้วล่ะถ้าสู้ไม่ได้ก็ไม่รู้ทำไงแล้วตอนนี้
มี ค่ะ มาดูหุ้นกลุ่มกลุ่มส่งออกให้หน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับหนึ่งออกก็จะมี
ค่ะไปที่กราฟกันนะคะ เป็นยังไงบ้าง
ยังยังไม่ค่อยดีครับตอนนี้ยังไม่มีสัญญาณเนื่องจากกำไรยังไม่มานะครับ
ค่ะ ค่ะ กำไรไม่มานะคะ
เออขอเพิ่มอีกนิดนึงนะครับ
ค่ะ
ไอ้ตรงการเมืองที่จะเปลี่ยนครม.เศรษฐกิจนะครับ
ค่ะ
ถ้าได้ชื่อตามที่ที่บอกกันเนี่ยน่าสนใจมากเลยครับ
น่าสนใจมาก แล้วมันจะมี sentiment ต่อตลาดไหมคะ
ผมผมในความรู้สึกผมผมผมรู้สึกดีนะ
ค่ะ
คือมันเป็นการคือนาทีเนี้ยประเทศเราเนี่ยต้องอาศัยคนที่เก่งที่สุด
ค่ะ
ในแต่ละประเภทของอุตสาหกรรมเนี่ย
มาช่วยกัน
มาช่วยนะครับต้องต้องขออนุญาตเชียร์ให้มาช่วยเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ถ้าเกิดสมมติเปลี่ยนไปตามนั้นจริงๆรับรองว่าหุ้นอาจจะมีโอกาสที่จะพลิกฟื้น
ผมผมใจผมนะผมคิดว่าอย่างนั้นครับ
ค่ะ
คิดว่าอย่างนั้นผมก็อยากให้มาช่วยกันและมันเป็นการผสมระหว่างอดีต
ค่ะ อ่า
ทั้งสองพรรคนะครับ
ค่ะ
น่าสนใจมากๆเลยครับ
ค่ะอ่านั้นตามดูกันต่อไปนะคะค่ะมาที่หุ้นกลุ่มส่งออกให้ดูให้นิดนึงนะคะ
ครับ ครับครับ เอาเอา ที ยู เอฟ เมื่อวานที่ให้ดูนะครับ
ค่ะ
ที ยูเอฟ
ที่เมื่อวานทีเอ็มเมื่อวานขึ้นแรงมาก
ก็มีสัญญาณ ใช่ใช่วัน
นะคะเกิดอะไรขึ้นคะ
ผมก็ไม่แน่ใจนะเพราะว่าปกติหุ้นประเภทส่งออกเนี่ย
ค่ะ
หัวใจสำคัญมันอยู่ที่งบการเงินที่จะประกาศ
ค่ะ
ในแต่ละไตรมาสซึ่งซึ่งไม่แน่ใจว่า ที ยู เอฟ อาจจะออกมาดีแต่ปัญหาของ ที ยู เอฟ ก็มีอันหนึ่งเขามีเคยมีปัญหาที่ต่างประเทศนะครับอาจจะเคลียร์กันได้หรือไงผมยังไม่ได้เห็นข่าวนะครับแต่เอาเป็นว่าสัญญาณเมื่อวานเนี่ยแสดงว่า
ค่ะ
ที ยู เอฟ น่าจะผ่าน bottom ไปแล้ว
ค่ะ
ก็เหลือแค่ว่ามันปรับลงมาสักนิดหนึ่งเพื่อให้เราซื้อเฉลี่ย
ค่ะ
แล้วก็ตัวอื่นที่ส่งออกพวกรถยนต์ ก็ยังไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับสมบูรณ์แอดวานซ์พวกนี้ ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะ
เราก็ตามอยู่ไอ้ส่งออกที่ เขาเรียกอะไรนะท่าเรือส่งออกก็ยังนิ่งๆอยู่
ค่ะ ขอให้พี่เปียกดูกลุ่มแบงก์กับกลุ่มกลุ่มน้ำมันให้นิดนึงได้ไหมคะบิ๊กแคปของบ้านเราค่ะ
ได้ครับ เอาเอาน้ำมันเลยนะฮะ
ค่ะไปที่น้ำมันกันก่อน
น้ำมันเนี่ยปัญหาตอนนี้คือน้ำมันมันลงมาเมื่อเช้าเห็นสี่สิบเอ็ดละ
ค่ะ
ไม่เห็นสี่สิบเอ็ดละคุณน้ำมันเนี่ยก็ต้องบอกว่าราคาต้องไหลลงไป ไปตามเขาแหละ
ค่ะ
เอ่อตอนนี้ปตทเนี่ยก็อยู่ในจุดต่ำสุดคือต่ำกว่าสามร้อย
ค่ะ
ซึ่งปกติเนี่ยคนที่เคยเล่นปตทอยู่เนี่ยพอต่ำกว่าสามร้อยนี่เป็นจังหวะซื้อของเขาทุกปีเลยนะ
ค่ะเมื่อวานก็หลุดไปนะคะ
เออเออพอพอเห็นใต้สามร้อยเขาจะค่อยๆเก็บเข้าไปเรื่อยๆก็แนะนำอย่างนั้น อ่ามันอาจจะลงไปสองร้อยเจ็ดสิบ แปดสิบก็แล้วแต่ราคาน้ำมัน
นะคะมีโอกาสจะลงไปลึกกว่านั้นไม่มีแล้วใช่ไหมคะ
ขึ้นอยู่กับราคาน้ำมันเพราะว่าสี่สิบเอ็ดเหรียญนี่ค่อนข้างต่ำมากเท่าที่ผมเคยเห็น
ค่ะ ซึ่งตอนนี้น้ำมันก็ลงอยู่นะคะ
ลงอยู่มันลงอยู่ก็เป็นเป็นจังหวะซื้อของคนเล่นรอบ
ค่ะเพราะฉะนั้น ค่ะอ่าเพราะฉะนั้นมาดูปตทให้หน่อยนะคะ
นี่ครับปตทตอนนี้อยู่ที่สองเก้าเก้าเลยครับหมวย
สองเก้าเก้าคือหลายคนบอกว่าอุ้ยต่ำกว่าสามร้อยซื้อซื้อดีไหม
เวลาซื้อเนี่ยซื้อดีแต่ว่าเวลาซื้ออย่าซื้อแบบซื้อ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 อะไรเงี้ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
สมมติซื้อสามร้อยบาท
ค่ะ
อีกสักอาทิตย์สองอาทิตย์ก็ได้มาดูอีกทีหนึ่ง
ถ้าเกิดว่าลงไปที่สองร้อยเจ็ดสิบ
ลงลงทีละสิบเปอร์เซ็นต์ก็ได้ค่อยซื้อถ้าสมมติอยากจะซื้อวิธีนี้นะครับ
ค่ะ อ่า
ลงไปสามร้อยก็สองร้อยเจ็ดสิบก็ได้
ค่ะ
หรือบอกว่าเออเอาเอางี้ได้ไหมสามร้อย สองร้อยเก้าสิบ สองร้อยแปดสิบ สองร้อยเจ็ดสิบได้ได้ไม่มีปัญหา
ค่ะ
แต่อย่าอย่าให้ใกล้กันเกินไป
แต่เราคงไม่เห็นลงไปสองร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
ก็ขึ้นอยู่กับราคาน้ำมันราคาน้ำมันเพราะว่าราคาน้ำมันที่ที่ผมเดาไม่ได้เนื่องจากมันเป็นการต่อสู้ระดับโลก
ราคาน้ำมันอยู่ดี ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเราไม่รู้ว่าใครแพ้ใครชนะ
ค่ะซึ่งมันเป็นปัจจัยที่เราควบคุมไม่ได้ด้วยแล้วเราไม่สามารถคาดเดาได้เลยว่าราคาน้ำมันจะเป็นไปในทิศทางไหนยังไงก็เกาะกระแสน้ำมันที่ดีนะคะ
ควบคุมยาก ยากมาก ยากมาก ครับ
ไปดูที่กลุ่มของธนาคารพาณิชย์กันหน่อยดีไหมคะ
ได้ครับ
ปีนี้ไม่ใช่พระเอกเลยนะคะ
เอ่อที่ไม่ใช่พระเอกเพราะว่าแนวโน้มเศรษฐกิจมันไม่ดี
ค่ะ
สิ่งที่เรากำลังรออยู่ก็คือตัวเลขส่งออกจะดีไหม
ค่ะ
ผลประกอบการจะดีไหม เอ็น พี แอล จะสูงไหม
ค่ะ
ซึ่งยังไงก็ต้องรอ quarter สามอยู่ดี
ค่ะ
แล้วเราก็หวังที่คุยกันเมื่อสักครู่คือครม.เศรษฐกิจที่เป็น Dream Team ไปนี้
ค่ะอ่าถ้าฉันดูดูดูแบงค์ให้นิดนึงได้ไหมคะตัวไหนที่พอจะ
ถ้ามามีลุ้นครับ ได้ครับ เอาเอาตัว K-Bank เลยนะครับ K
มีจังหวะของการกลับตัวบ้างคะ
ได้ครับเอา K-Bank เลยนะครับเห็นนะ K-Bank ก็ยังทำ
ค่ะ
จุดต่ำสุดใหม่อยู่นะครับ
ค่ะ
จุดต่ำสุดใหม่
นิวโลเรื่อยๆนะคะ K-Bank
อ่าค่า new new low อยู่เพราะฉะนั้น
เพราะฉะนั้นคนติดอยู่
ยังไม่มีสัญญาณกลับตัว
อย่าเพิ่งซื้อเพิ่ม
อย่าเพิ่งซื้อเพิ่มแต่ซื้อเฉลี่ยนี่อย่าเพิ่มเพราะว่าต้องรอสัญญาณการกลับตัวก่อนถึงจะซื้อเพิ่มแต่คนที่สะสมเป็นรอบมาซื้อมาสองร้อยเนี่ยหนึ่งร้อยแปดสิบซื้อมาหนึ่งร้อยหกสิบก็ต้องซื้อ
ค่ะ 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 อ่า แบงก์กรุงเทพล่ะคะ
บี บี แอล ก็เหมือนกันครับเหมือน
ค่ะ
ทรงเดียวกันเป็นทรงไหลลงมาหมดเลยใช่ครับ
ขาลงนะคะ
เอส ซี บี ครับ
เอส ซี บี ค่ะ
เอส ซีบีก็ทรงนี้
ซื้อเพิ่มได้ไหมคะแบงก์กรุงเทพกับ เอส ซี บี
ขึ้นอยู่ว่าซื้อไม้แรกมาเท่าไหร่เวลาเราแบ่งไม้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราซื้อเราซื้อ เอส ซี บี มาสมมุติซื้อมาหนึ่งร้อยหกสิบเงี้ยครับ
ค่ะ
ลงไป สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าก็ซื้อได้ครับตรงนี้ก็ซื้อได้ครับประมาณนี้
ค่ะ ตัว เค ที บี ล่ะคะ
เค ที บี นี่มีเริ่มมีสัญญาณกลับตัวที่ผมตามอยู่นะครับเนี่ยครับเนี่ยครับสัญญาณการกลับตัวคือ
ค่ะ
ตลอดหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเนี่ยไม่มีนิวโลเลยนะครับอันนี้เป็นสัญญาณอันนึงเซตก็เหมือนกันนะครับเรารอสัญญาณแบบนี้อยู่
ค่ะ ค่ะ
ถ้าไม่มีนิวโลมาสักเดือนเราก็เราก็ happy ระดับหนึ่งละ
ค่ะ ค่ะ สุดท้ายค่ะ พี่เปียกคะ ถ้ามีการปรับครม.แล้วชื่อออกมาดีจริงๆ จะส่งผลดีต่อหุ้นกลุ่มไหนบ้างไหมคะ
ผมว่าผมว่าทั้งตลาด
ทั้งตลาดเลยค่ะ
ใจผมนะ แต่ไม่รู้จะสู้ปัจจัยภายนอกไหวป่ะนะเพราะว่าตอนนี้เราโดนจีนเราโดนอเมริกา
ค่ะ ค่ะ
รออยู่หลายหลายปัจจัย
การลงทุนภายในประเทศล่ะคะ เห็นทางรัฐบาลบอกว่าในช่วงครึ่งปีหลังน่าจะมีการลงทุนด้วย
เราอยากให้เป็นอย่างนั้นเพราะว่าที่ผ่านมามันยังไม่ชัดมีการเลื่อน
ค่ะ ค่ะ
เพราะนั้นเราไม่อยากเห็นการเลื่อน
ค่ะ
เราอยากเห็นไปตามสเกดูที่ตั้งวางไว้แผนการที่วางไว้
เพราะฉะนั้น
แค่นี้เองครับ
กลุ่มพวกการก่อสร้างรับเหมาอะไรพวกนี้เรายังไม่สามารถที่จะเข้าไปลงทุนได้ใช่ไหมคะ
อย่าง
ถ้ายังไม่เห็นความชัดเจน
ถ้าเปลี่ยนครม.ก็อาจจะมีรุ่นนิดหนึ่งแต่แต่ว่าเข้าใจว่า
ค่ะ
สี่จี คงไม่เลื่อนเพราะนั้นก็เหลือ Advance ที่พอจะลงทุนได้
ค่ะ ค่ะ ซี จี ก็คือตัวเด่นคือตัวของ Advance
ใช่ครับใช่ครับ
นะคะ มุมมองของพี่เปียกในช่วงครึ่งปีหลังตอนนี้หลังจากที่เราเจอเรื่องของจีนไปเปลี่ยนแปลงไปไหมคะ
ครับ ก็ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ เต็มที่ครับ หนึ่
ค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ สำหรับปลายปีนี้
งพันห้าร้อย ถึงหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ
หนึ่งพันห้าร้อย
โทษทีครับ
ถึง หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ถึงปลายปีนี้
ใช่ครับใช่ครับ
ส่วนด้านล่างนะคะ ตอนนี้ที่กลัวหลุด หนึ่งพันสี่ร้อย เราหลุดกันมาเรียบร้อยแล้วนะคะ
เราก็ยัง ยังไม่อยากให้มันหลุดอะ
ค่ะ
นะครับก็แนวรับสำคัญคือ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งพันสี่ร้อย นี่เป็นโซนสุดท้าย
ค่ะ
โซนสุดท้ายเลย
ค่ะ สุดท้ายขอคำแนะนำสำหรับนักลงทุนค่ะ คำปลอบใจก็ได้นะคะ
เอ่อผมผ่านตลาดมาหลายหลายสิบปีนะครับ
ค่ะ
หุ้นมีลงก็ต้องมีขึ้นเพราะฉะนั้นคนที่ได้เงินจากการลงทุนคือคนที่ถือ ถ้าเราคิดว่าเป็นคนที่เล่นรอบแล้วถือได้ก็นี่เป็นจังหวะของท่านในการเข้าซื้อแต่ถ้านักเก็งกำไรผมคิดว่าท่านออกไปก่อนก็ได้
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อยู่เฉยๆกันก่อนนะคะ
อยู่ใช้ไปก่อนก็ได้
ยังไงก็ตามถ้าใครอยากติดตามผลงานพี่เปียกไปติดตามได้ที่ไหนคะ
ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แมงเม่าสำราญ
ค่ะ
ดอท คอม ครับ
ดอท คอม นะคะดับเบิลยู
ครับ
ดับเบิลยู ดับเบิลยู แล้วก็ภาษาไทยเป็นเมาสำราญ ดอท คอม
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
นะคะติดตามผลงานพี่เปียกได้รวมถึงคลิปวิดีโอที่เราจะอัพขึ้นทาง YouTube ของ Stop Loss ด้วยนะคะ
ครับ
แล้วก็ไปลิงก์ที่เว็บไซต์ของพี่เปียกนะคะ ยังไงมีคำถามอะไรก็ไปถามพี่เปียกได้ที่เว็บไซต์ด้วยนะคะวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณพี่เปียกณัฐวัฒน์
ได้ครับได้ครับ
อ้นรัตน์จากบริษัทหลักทรัพย์ ซี ไอ บี มากๆเลยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ครับ
คุณผู้ชมคะทิ้งท้ายไว้ในช่วงนี้นะคะสำหรับเรื่องราวของการลงทุนดีๆค่ะ ที่เกิดขึ้นนะคะ ที่ธนาคารกสิกรไทยค่ะสำหรับใครที่ต้องการมองหาการบริหารความเสี่ยงทางด้านการเงินนะคะ เรามี ผลิตภัณฑ์ทางการเงินของธนาคารกสิกรไทยที่จับมือร่วมกับทางเมืองไทยประกันชีวิตนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ค่ะประกันชีวิตออมสั้นขยันคืนนะคะเป็นการประกันภัยแบบ Pro Saving เจ็ดหนึ่งศูนย์ ค่ะจะสามารถรับเงินจ่ายคืนทุกปีตั้งแต่สิ้นปีกรมธรรม์ที่ หนึ่งถึงเก้า และรับเงินครบกำหนดสัญญาเมื่อสิ้นกรมธรรม์ที่ สิบ นะคะความคุ้มครองชีวิตเป็นเปอร์เซ็นต์ของทุนประกันภัยณวันที่เริ่มสัญญาค่ะก็น่าสนใจมากๆเลยนะคะสามารถที่จะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ธนาคารกสิกรไทยทุกสาขาค่ะนี่เป็นเรื่องราวของการลงทุนทั้งหมดนะคะทั้งด้านของตลาดหุ้นตลาด TFEX นะคะรวมไปถึงผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่น่าสนใจค่ะช่วงนี้พักโฆษณากันก่อนสักครู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้าคอหุ้นพลาดไม่ได้ค่ะกลับมาพบกับช่วงของ Super Trader Thailand Season ทู ค่ะ